ปลาทูแล้วก็มะกล้วยลูกสาวเพิ่นได้มา กินนี่แหละ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า ปั้นกินกับทอดปลาทู สมัยแต่ยังน้อยนะ ไปโรงเรียน ปิ้งปลาทูโตนึง ทอดปลาทูเขาเจ้าขาย ยังจำได้เขาเจ้าขายอันทอดใส่แป้งนะแม่ลูก
อืม
ทอดใส่แป้งกรอบแม่พี่น้อง
กับหมูยอ
เออ กับหมูยอทอด สมัยแม่ยังน้อย เขาเจ้าก็ทอดใส่แป้งกรอบกรอบพี่น้องแซ่บหลาย ตัวละห้าสิบตังค์บ่หรือตัวละบาทนะ กี้ ตัวใหญ่อยู่เด้ อืม ปลาทูรุ่นนี่ล่ะ ว่าทอดใส่แป้ง ห่อไปโรงเรียน เอาข้าวเหนียวห่อใส่ถุงกัน ถุงหูหิ้วเด้ บ่แม่นถุงกันร้อนเด้ ถุงหูหิ้ว เอาข้าวใส่อันแล้ว ข้าวนึ่งข้าวเหนียวอยู่เรือนเฮาล่ะ จกใส่ในถุงแล้วก็เอา ซื้อปลาทูเอาใส่เลย ไปฮอดโรงเรียนกับเพยอันนั้นล่ะกิน เพยกินยามตอนเที่ยง ยามพักเที่ยง อืม บ่ค่อยได้ซื้อฮอดขนมกินเด้ กี้ สมัยแต่ก่อนบ่ได้ พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ค่อยซื้อขนมนมเนยให้กินปานใด เด็กน้อยเด็กกี้กินแต่ข้าวแต่น้ำ อีหลีบ่แม่นเว้าเอาพี่น้องเอ้ย อืม กินแต่ข้าวแต่น้ำ ขนมก็ได้กินอยู่ดอก บ่แม่น บ่ บ่ได้กินก็กินอยู่ โดนๆเทื่อนึง อืม ส่วนมากก็สิซื้อข้าวเนาะจ้ะ ข้าวสิบสองโล หกกิโล แต่ก่อนข้าวเหนียวกิโลละเท่าใด คันแม่นจำบ่ผิดก็พี่น้องจำได้โลละสิบสองบาทเด้อพี่น้องเด้อ อืม แม่นหรือบ่แม่นนี่สาวเดือนบ่รู้ แต่ว่าคุณแม่ๆเพิ่นสิรู้เนาะ โลละสิบสองบาท หรือโลละสิบหกบาท สิบแปดบาทนี่นะยังจำได้ได้ไปซื้อเด้ ได้ไปซื้ออยู่ อืม กี้ โลละแปดบาท เก้าบาท สิบบาท แต่กี้แต่โดนแหละ อืม โดนตั้งแต่น้อยๆยังจำได้บ้าง ข้าว ข้าวสารเขาเจ้าบ่ได้ใส่ถุงปุ๋ยหั้นนะ เขาใส่กระสอบนะแม่ผู้ใดเกิดทันแน่ กระสอบป่าน กระสอบป่านเป็นคนๆนะแม่ อืม จักโลเนาะ สอบป่านใหญ่ ห้าสิบโลขึ้น ถุงใหญ่แฮงนะพี่น้อง กระสอบป่าน บ่แม่นถุงปุ๋ยนะ อาจสิหลายกว่าห้าสิบหกสิบโลบ่ สาวเดือนบ่ค่อยมั่นใจ จำบ่ค่อยได้ อืม ข้าวเหนียวตะกี้โอ้ ถุงป่านนึงกินได้เป็นเดือนสองเดือนพู้นเดะ กินได้โดนอยู่ อืม ยังน้อยเนาะจ้ะ เว้าสู่กันฟัง สวัสดีค่ะ